สวัสดีค่ะพี่น้อง เพลงจากสุภาษิตบทที่ 7 ข้อ 1 ถึง 27 สรุปได้ดังนี้นะคะ ตัวของนางนำไปสู่ความตาย คนโง่ทุกรายต้องติดกับดักของนาง อย่าปล่อยใจเดินไปตามทาง อย่าหลงนาง ติดกับ ดักไปพบความตาย อย่าหลงนางติดกับดักไปพบความตาย จงรักษาคำบัญชาของพระเจ้า ทุกคำเช้าจารึกไว้ที่ใจไทยทั้งหลาย มีปัญญานำพาคนพ้นเพศภัยในทุกราย คนทั้งหลายที่รักพระเจ้าจะชิงชังชั่วกลับตัวกลับใจไม่ทำบาปเอ่ย ฮาเลลูยามาสรรเสริญพระเจ้า จากข่าวที่ว่า นั่นแหละผู้หญิงทำพระศึกไป 7-8 รูปนี่แหละ แล้วพระเจ้าให้อ่านพระคัมภีร์สุภาษิตบทที่ 7 ข้อ 1 ถึง 27 ก็สรุปได้ว่าตัวของนางนำไปสู่ความตาย ถ้าเราไม่ยุ่ง เราไม่สู่ความตาย ไม่สู่ความวิบัติ ไม่สู่ความพินาศเห็นไหม เราไม่ต้องศึกนะ คนโง่ทุกรายติดกับดักของนางเห็นไหม คนโง่ต่างๆถูกกับดักของมารล้อมล้อม รอบล้อมรอบตัวของเขา มารเนี่ยมันโน้มเหนี่ยวโน้มนำใจไม่เข้มแข็งพอก็ เห็นไหมกร่อนเห็นไหมอ่ะ น้ำมันซ้อหินทุกวันมันหินยังกร่อนนะพี่น้องจริงไหมอ่ะอย่าปล่อยใจไปเดินตามทางเห็นไหมอย่าปล่อยใจไปเดินตามทางของนางนะอย่าหลงนางติดกับดักไปพบความตายเห็นไหมพระเจ้าสอนดีมากเลยพี่น้อง จงรักษาคำบัญชาของพระเจ้าเห็นไหมรักษาคำบัญชาของพระเจ้าไว้ที่ใจ ผูกไว้ที่ใจผูกไว้ที่คอผูกไว้ที่หน้าผากผูกไว้ที่ข้อมือพระเจ้าสอนนะในพระคัมภีร์นี่นะ จารึกไว้ที่ใจไทยทั้งหลายมีปัญญานำพาคนพ้นเพศภัยในทุกรายเห็นไหม ได้พ้นเพศภัยไม่ยุ่งไม่เอาไม่เกี่ยวข้องด้วย ต่อให้เขามาอย่างสวยรวยเลิศเลอ perfect เราก็ไม่ยุ่งไม่เอา นะไม่ผิดศีลธรรมไม่ลักขโมยไม่เข่นฆ่าไม่อิจฉาไม่นินทากันทุกที่ไม่จองหอง ไม่อวดตัวไม่ล่วงประเวณีข้อนี้แหละพี่น้องถ้าล่วงประเวณีปุ๊บตายสู่ความตายสู่ความอับอายไปทั้งเมืองเห็นไหมทั้งโลกเลยข่าวก็เซ็นไปทั่วโลกเลยอายกับตาย คนทั้งหลายที่รักพระเจ้าจะชิงชังชั่วกลับตัวกลับใจไม่ทำบาปเห็นไหม พระเจ้าจะอยู่ด้วยตลอดของพระเจ้าจะอยู่ด้วยตลอดคอยบอก ไม่ใช่ทางของพ่อนะลูกลูกหยุดนะอย่าไปทำพระเจ้าบอกพนี้โย ดีพันนี้โนพระเจ้าว่าขอบคุณพระเจ้าปรบมือถวายแก่พระเจ้า ฉะนั้นบทนี้แหละเตือนสตินักบวชทั้งหลายและเตือนสติคนทั้งหลายในโลกอย่าหลงทางมารอย่าหลงสตรีเพศ อย่าหลงผู้ชายที่บวชเรียนหรือผู้ชายที่ว่าศึกษาพระคัมภีร์ก็เหมือนกันบางคนหลงตะบะแตกกับผู้หญิง ผู้หญิงแต่งตัวสวยหน่อยอ่อนช้อยหน่อย เอาตังง่ายหน่อยปรนนิบัติหน่อยสิทธิ์นะ มีลูกมีเมียแล้วยังไปหลงสุรานารีพาชิกระบาดเสร็จเลยเนี่ยไม่ผ่านนะพระเจ้าถึงให้บทนี้มาเตือนสติชาวโลกขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูอาเมนขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ Grace be with you สวัสดีค่ะ